หาลูกครับ ห้ามลอกเลียนแบบเด้อ ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง วันนี้ได้ นี่ เสือร้องไห้ ส่วนใบบักพร้าวนี่นะครับ ส่วนนี้กรุบๆ กรอบๆ ดีครับ มาได้ครับ ได้ทั้งไกลทั้งไกล ทั้ง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา เอเชีย ยุโรป อเมริกา มากินนำกันพี่น้อง Xin chào anh em Việt Nam đến ăn thịt bò sống và nướng sầm chèo với nhau มา บ่อยากห่างพี่น้องนะ ไป เป็นตาแซ่บหลาย นี่ แจ่ว แจ่วใส่ดีขม อ่ะ เราเอาตรงนี้กัน เอาต้นใบบักพร้าวมันกัน นี่ นี่ช่วงนี้ จะเอาช่วงนี้ครับ นี่ สดๆ ใหม่ๆ แล้วเนื้ออุ่นจุลูอยู่แป๋ว คนออกมา เนี่ย มาชิมให้เบิ่ง แซ่บๆ มื้อนี้กินในบ้านมันฮ้อนหลายข้างนอก ครับ ไป ขอจัดจานก่อนเลยครับ ได้มาเจอกัน ไป เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง จัดจานเรียบร้อยละเพีย งามงาม มา ประการแรก แกะคาวตัว มา ได้อัวเสียวยาดมกับโซ จวดพี่น้องมา เอ้ย เอาส่วนเป็นเนื้อกัน เนื้ออยู่หนองคาย สดมื้อต่อมื้อพี่น้อง <coughs> คันค้างมันก็ไปเฮ็ดเนื้อแห้งหรือแปรรูป ครับ มาทำพิธีเลย บ่ว่าอะไรอย่างห่างเนาะ มีคนว่าถ้ามีหลายคนถามว่า โอ้ย อันส้มตำบักหุ่งมันบ่คือเจ้า เจ้าต้องกินซอยจุ เอามาจัดให้แล้วเด้อ <laughs> หาลูกครับ ห้ามลอกเลียนแบบเด้อ มะระขี้นก ข่า เสือตัวนี้เป็นบักพร้าวแซ่บอีหลีพี่น้อง กรุบกรุบ สุดเท่านั้น มาเด้อ สายเนื้อสายซอยจุ๊มากินกัน ถ้าผ่านมาทางหนองคายแวะมาเด้อ นวลลำมันตัวเอ้ย Delicious แซ่บ Today I have beef brisket today. Very yummy. แซ่บหลาย ช่วงนี้ว่างๆ พยายามเฮ็ดคลิปยาวๆ ไว้ให้ FC ทุกคนเบิ่งนะครับเด้อ มีคนถาม กินอันคลิปจะเป็นสั้นๆ ที่หาว่าเฮาตัดอีก เป็นมันๆ กรุบๆ แซ่บ ถูกใจหลาย มื้อนี้กินอยู่ในบ้านเด้อพี่น้องเนาะ ข้างนอกอากาศมันอ้าวโพด ขนาดจัดของเหื่อแตกเหื่อแตนเสื้อเปียกไปรอบหนึ่งละ การกินดิบต้องกินยาถ่ายพยาธิทุกๆ 3 เดือนเด้อ บ่แม่นกินเพื่อความแซ่บเด้อ ต้องกิน แซ่บ บอกเลย ถูกใจครับ ซอยจุ๊มันก็คล้ายลาบ คล้ายลาบ คล้ายก้อยพี่น้อง แต่เฮาบ่เอามาคลุกใส่กันซื่อๆ เครื่องปรุงมันคือกันเบิดเลย คันเอาไปคลุกก็สิเป็นก้อย ก็สิเป็นหลายอย่าง ลางคน แล้วลางคนสิเอิ้น ใส่เลือดมันนำก็จะเป็นซกเล็ก ทางเหนือก็จะกลายเป็นลู่นะ ประมาณ แซ่บ นั่งกินในห้องแอร์ มันเย็นสบายจังซี่นี่เองพี่น้อง แต่ไม่ได้บรรยากาศข้างนอกเนาะ ไผกินได้กินนะครับ ดีต่อสุขภาพ มื้อเฮ็ดผัดจังโก้ อีกเมนูเด็ดเมืองหนองคายเลยครับพี่น้อง ถ้าคนอยู่แถบหนองคาย แถวอุดร แถบอีสานเนี่ยจะรู้ผัดจังโก้ เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง <coughs> เนื้อส่วนนี้ล่ะแซ่บสุด มาเฮ็ด แซ่บคือเก่า ลืมจวด มา แซ่บ โซจูมันบ่ได้บาดแต่ประมาณนั้นพี่น้อง มา อ่ะ เบิดละ ส่วนเป็นเสือ <laughs> อ่ะ มื้อนี้สุดท้ายท้ายสุดครับ อันนี้สิไปเอาไปเฮ็ดอีกเมนูหนึ่ง มา มา ล้างไข่ในกระเพาะ <laughs> แซ่บถึกใจอีหลีครับ เสือร้องไห้ ส่วนบักพร้าวนะครับ ผู้ใด คันผู้ใดเจอลองซื้อมาแล้วครับพี่น้อง เนี่ย ส่วนแข็งๆ ตัวเนี้ย มันจะมีเฉพาะก้อนตัวผู้ อ่ะ มื้อนี้ผมพอส่ำนี้พี่น้องนะ มื้อหน้าผมหาเด็ดหมูแซ่บๆ มากินให้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย Ciao ciao Auf Wiedersehen Cảm ơn nhiều, love you all, love you เวียดนาม บ๊ายบาย สวัสดี บ๊ายบาย love you. <laughs>